สวัสดีครับ พบกับคุยตามใจlove by แอดมินจินนะ ก็บอกตรงๆว่าอารมณ์ในการจะพูดถึง ประเด็นต่างๆในวันนี้นี่ ยังกลับมาไม่สมบูรณ์นะครับ ยังรู้สึก อื่นๆนะต้องบอกอย่างนั้นนะครับ เพราะสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องบอกเป็น นอกจากผลการแข่งขันที่เสมอแบบน่าชนะแล้วนะครับ ก็ มีหลายๆจุดในเกมนะที่ ตะขิดตะขวงใจแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายอย่างนะ ผมคิดว่าในเพจหรือว่าตามที่ต่างๆคงมีการพูดถึงจุดนั้นจุดนี้ไปเยอะแล้วครับ ก็ไม่อยากพูดถึงเรื่อง พวกนั้นแล้วนะ ก็ขอพูดถึงเรื่องไปข้างหน้าดีกว่านะครับ แม้ว่าจะ อาจจะมีโทสะนะ อาจจะมีความโกรธ อาจจะมีอารมณ์หลายๆอย่างที่ไม่ค่อยพอใจ สิ่งที่เกิดขึ้นนะ แต่ว่าสุดท้ายนะครับ เราก็ต้อง move on นะ เดินหน้ากันต่อนะครับ ก็ลิเวอร์พูลก็จะเริ่มเกมแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์นี้นะ แล้วก็ไฮไลท์กลับกลายเป็นเกมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในวัน เอ่อ น่าจะวันเสาร์นะครับ ที่ ต้องเล่นในบ้านนะ แล้วจะเป็นเกมแรกที่ไม่มีฟานไดในรอบโอ้โหนานมากเลยครับ เพราะว่าฟานไดนี่เป็นตัวหลักของลิเวอร์พูลมาต่อเนื่องนับตั้งแต่ย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันเลยนะ ก็ประเด็นวันนี้นะครับ ก็จะพูดถึงว่าลิเวอร์พูลจะแก้ปัญหายังไงนะครับ เมื่อไม่มีเวอร์จิลฟานไดนะ ต้องบอกว่าเป็นปัญหาระดับชาติ หรือว่าปัญหาระดับสโมสรเลยครับ เขาบอกว่า นอกจากบาร์เซโลนาไม่มีเมสซี่เนี่ย อาจจะไม่มีทีมไหนเนี่ย เสียนักเตะที่มีความสำคัญระดับฟานไดกับลิเวอร์พูลอีกแล้วนะ คือแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเจอปัญหาคล้ายๆกันในช่วง สองสาม ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ คือพวกเขาขาดเควิน เดอบรอยน์นะ แล้วก็ลาปอตในฤดูกาลที่แล้วที่มีผลทำให้ กระทบกระเทือนต่อการลุ้นแชมป์อย่างเห็นได้ชัดนะ คราวนี้ก็อาจจะเป็น ลำดับที่มาถึงลิเวอร์พูลต้องเจอเหตุการณ์เดียวกันบ้างนะ แต่บางคนก็บอกว่ามันเปรียบเทียบกันยากนะ เพราะว่าแมนซิตี้อ่ะตัวเลือกของทีมอ่ะ มันเยอะกว่าลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็ตัวที่สำคัญจริงๆในระดับเดียวกับฟานไดค์อย่างที่บอกว่าต้องไปเทียบความสำคัญของเมสซี่ในบาร์เซโลนาประมาณนั้นนะ แต่ยังไงลิเวอร์พูลก็ต้องสู้กันต่อไปนะ ผมว่ายังไงที่สำคัญที่สุดของลิเวอร์พูลคือกลิ่นของเจอร์เก้นคล็อปป์มากกว่านะ โอกาสที่ลิเวอร์พูลจะประสบความสำเร็จเนี่ยเห็นได้ชัดว่าสื่อต่างๆนี่ลิเวอร์พูลหล่นมาเป็นเต็งสองเต็มตัวเลยนะครับ หลังจาก มีข่าวการบาดเจ็บของฟานไดค์ที่ โอกาสที่ฤดูกาลนี้จะกลับมาลงเล่นนี่ ริบหรี่นะครับ ถ้ามาจริงๆก็คงปลายจริงๆนะ ประมาณว่าต้องชิงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะไรประมาณนั้นเลยนะ ก็ต้องรอดูนะ ก็ให้กำลังใจต่อไปนะ ช่วงเวลาของการบาดเจ็บคือสโมสรนะไม่กำหนด กรอบเวลาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า แน่นอนนะครับว่ามีกูรูหลายๆสำนักเขาก็จะบอกว่าการบาดเจ็บ ตรงนี้นะครับมันจะใช้เวลาประมาณนี้ซึ่งความจริงมันมีสิทธิ์ล่าช้าหรือเร็วขึ้นแต่มันจะไม่มากนะ เจ็ดแปด เดือนเนี่ยผมว่ามันก็บวกลบประมาณนี้คือถ้ามองในแง่ดีให้เวลาเขาหายเต็มที่รอฤดูกาล ถัดไปเลยดีกว่า จะได้ถ้ารีบกลับมาแล้วเจ็บซ้ำนี่ไม่คุ้มนะบอกตรงๆแต่ว่าลิเวอร์พูลก็ต้องมองครับตอนนี้ฟานไดก็แถลงออกมาใน ไอ จี ของเขานะก็ ขอบคุณกำลังใจนะครับแม้จะผิดหวังก็จะสู้และพยายามหายเจ็บกลับมาให้เร็วที่สุดนะก็คือคงทำตรงนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็ เขาก็จะเป็นผู้เล่นใหม่ที่หมายเลขสิบสองคนต่อไปของลิเวอร์พูลนะก็คือทำหน้าที่เป็นกองเชียร์นะครับ ผมว่าปัญหาลิเวอร์พูลจุดที่ขาดฟานไดเนี่ยฟานไดนี่เป็นคนที่จับ คู่เซนเตอร์กับลอบเลน มาตีบโกเมสเนี่ยถือว่าที่ผ่านมาในช่วงตั้งแต่เขาย้ายมาจากกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย เราเห็นเขาเล่นกับใครก็ดีหมดนะ แต่คู่อื่นที่ลงเล่นด้วยกันเนี่ยไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เห็นนะคราวนี้ก็จะเป็นโอกาส ที่จำเป็นต้องเห็นนะคือโจเอลมาติฟกับโจโกเมสเนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกแรกของลิเวอร์พูลในเวลานี้นะครับนี่คือข้อแรกนะ ที่ผมว่าถ้าแก้ปัญหาฟานไดก็คือ ทั้งสองคนนี้ต้องลงเล่นด้วยกันนะครับแต่บางคนอาจจะมีการวิจารณ์ทั้งคู่หลายๆอย่างนะซึ่งผมก็บอกว่าบางครั้งก็ดูไม่ค่อยแฟร์กับโกเมสเท่าไหร่ ที่เขามักจะพูดว่า เซนหลังสี่ตัวของลิเวอร์พูลเนี่ยอีกสามคนเนี่ยเป็นที่รักของแฟนบอลมากๆนะ ล็อบโบกับเทนเนี่ยมีพลาดเยอะเหมือนกันนะแต่พวกเขาได้ชดเชยในส่วนของเกมรุกนะครับ แล้วตรงเนี้ยฟานไดนี่ก็แน่นอนเป็นที่รักของแฟนบอลสุดๆดังนั้นเวลามีปัญหาเนี่ยโกเมสมักจะโดนก่อนใครเพื่อนนะซึ่งความจริงนะถ้าดูมาตรฐานในฤดูกาลที่แล้วนะโกเมสถือเป็นส่วนสำคัญของลิเวอร์พูลไม่น้อย ไม่ยิ่งหย่อนกว่าฟานไดในแง่เกมที่ลงเล่นนะครับแต่แน่นอนอ่ะฟานไดก็ ก็อาจจะขั้นกว่าแน่นอนอ่ะจะไปเทียบกับฟานไดตรงๆก็คงลำบากแต่ถ้าให้โกเมสยืนคู่กับ ฟานไดเนี่ยยังพอไว้ใจได้นะหรือแม้แต่มาตีฟเนี่ยก็ ลงเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงด้วยนะตอนนี้ทั้งคู่มีโอกาสลงเล่นด้วยกันนะ ปัญหาที่ผมว่าแฟนบอลกังวล มากๆไม่ใช่แค่ทั้งคู่จะเล่น ผิดพลาดแค่ไหนนะผมว่า สองสาม เกมแรกเนี่ยต้องให้เวลาหน่อยนะเพราะว่าเราไม่เห็นทั้งคู่ลงเล่นด้วยกันเต็มๆมาเลยนะและ ฤดูกาลนี้อย่างเกมกับเอเวอร์ตันหลายคนก็บอกว่าโอ้พอสองคนนี้ยืนเล่นด้วยกันไม่ไม่นิ่งเหมือนฟานไดเลยถ้าฟานไดลงนี่ชนะสบายแต่ความเป็นจริงลองย้อนไปดูเกมก่อนหน้านี้สองเกมนะ ตั้งแต่ต้นฤดูกาลมาก็ได้ความจริงลิเวอร์พูลเกมรับมีปัญหานะครับแม้จะเป็นฟานไดลงเล่นก็ตามนะจริงๆผมไม่ได้โทษพูดเพื่อโทษฟานไดนะแต่ฟานไดอ่ะ เจอร์เก้นคล็อปออกมาสัมภาษณ์แล้วว่าเขาลงเล่นแบบ ฝืนการบาดเจ็บนะครับคือความจริงไม่ได้ไม่เรียกว่าฝืนหรอกความจริงก็คือเจ็บแบบพอเล่นได้แล้วนักเตะ หลายๆคนครับเฮนโดก็มีส่วนแบบนี้ในฤดูกาลที่แล้วนะคือเจ็บแล้วก็ยังพอลงเล่นล็อบเลนก็เจ็บพอลงเล่นนะคือในชีวิตจริงนะครับนักฟุตบอลนะครับ มันต้องไม่แสดงความอ่อนแอออกมานะ คือถ้าเจ็บแต่พอเดินไหวเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนคนธรรมดาที่อดโอยแล้วแบบว่าฉันไม่ไหวแล้วฉันขอพักอะไรเงี้ยส่วนใหญ่นะฟุตบอลจะสู้เพื่อลงเล่นต่อมากกว่านะถ้าไม่ใช่คนที่เคยเจ็บเรื้อรังและเจ็บซ้ำบริเวณเดิมอะไรเงี้ยแล้วฟานไดก็ ถึงเวลาแล้วเขาก็ควรจะได้พักบ้างนะแต่ว่ามันอาจจะพักแบบไม่ได้ตั้งใจที่จะเจ็บบริเวณนี้จากการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นนะครับแล้ว พอมีกรณีแบบนี้โกเมสจะลงเล่นกับมาติฟต่อเนื่องซึ่งทั้งสองคนเนี่ย ปัญหาใหญ่คือเซนเตอร์ฮาล์ฟอีกสามตัวของลิเวอร์พูลในฤดูกาลก่อนๆคือรวมล็อบเลนด้วยก่อนที่จะย้ายไปเซนิตเนี่ย แต่ละคนนะสลับกันบาดเจ็บตลอดเลย ผมว่าโกเมสกับมาติฟเนี่ย ถ้าทั้งคู่ฟิตสมบูรณ์เต็มที่และเล่นได้ทั้งฤดูกาลที่เหลือเล่นได้แบบระดับเดียวกับฟานไดไม่ไม่ได้เหมือนฟอร์มนะแต่หมายถึงว่าฟิตสมบูรณ์ที่แทบจะไม่พลาดการลงสนามเนี่ย ผมว่าลิเวอร์พูลยังมีโอกาสประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้นะเพียงแต่ว่าต้องปรับจูนนิดหน่อยอย่าลืมว่านอกจากทั้งสองคนเนี่ย ต้องมีต้องปรับตัวอีกจุดหนึ่งก็คือผู้รักษาประตูด้วยถ้า รออลิซงกลับมาเนี่ยผมว่าจะเห็นภาพชัดขึ้นนะอย่าเพิ่งตัดสินทั้งคู่เร็วเกินไปนะผมว่ายัง พอมีเวลาแต่ที่ห่วงก็คือเรื่องความสมบูรณ์นั่นแหละเพราะมาติปเนี่ยตั้งแต่ย้ายมาลิเวอร์พูลทุกคนก็รู้ว่าโอ้โหเจ็บบ่อยเหลือเกินนะครับโกเมสเนี่ยมีการบาดเจ็บยาวๆมาแล้วนะ ก็ต้องดูว่าจะกลับมาสมบูรณ์เต็มที่เต็มร้อยแบบ เมื่อไหร่นะแต่สถานการณ์สร้างวีรบุรุษนะครับผมว่า บางครั้งเนี่ยมันก็จะเป็นโอกาสพิสูจน์ตัวเองของทั้งคู่เหมือนกันนะ จุดนี้ต้องรอดูนะผมว่าก็ ต้องเชื่อใจทั้งคู่แหละเพียงแต่ว่าทำไมบางคนบอกว่า ตัวเลือกที่น่าสนใจก็คือฟาบินโยอะไรอย่างเงี้ยจะลงมาไหมถ้าจำเป็นก็คงต้องอย่างนั้นนะครับต้องแทนคนใดคนหนึ่งถ้ามีใครหลุดฟอร์มขึ้นมาแต่ในความเป็นจริงเนี่ยผมว่า เราเห็นจากเกมกับเอเวอร์ตันนี่ค่อนข้างชัดว่าเราเสียลูก จากลูกกลางอากาศนะซึ่งพอไม่มีฟานไดเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันแต่เซนเตอร์เราจริงๆอ่ะโหม่งบอลได้ค่อนข้างดีทั้งคู่นะครับเพียงแต่ว่า มันเทียบกับฟานไดไม่ได้ตรงเรื่องยืนตำแหน่งและการประกบเลือกตัวประกบนะครับ ถ้ามีเซนเตอร์สองคนนี้แล้วมิดฟิลด์ตัวกลางหรือตัวรับของเราเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ที่ไม่ได้สูงเท่าไหร่เนี่ย ผมว่าปัญหาเกิด แต่ถ้ามีฟาบินโญอยู่ตรงกลางแล้วมีเซนเตอร์ฮาล์ฟสองคนเนี่ย ผมว่าสามคนที่มีส่วนสูงค่อนข้างเยอะเนี่ยมีส่วนสำคัญแน่นอนนะครับในการป้องกันลูกกลางอากาศ แต่มันก็ต้องดูกันเกมต่อเกมนะมันก็ไม่ใช่นี่เป็นความคิดส่วนตัวก็ไม่ได้แปลว่ามันจะถูกเสมอไปนะมันอาจจะมีบางเกมที่คู่แข่งไม่ได้เน้นลูกกลางอากาศหรือแทบไม่ได้บอล หรือสถานการณ์ที่ลิเวอร์พูลต้องรุกเต็มที่อาจจะเป็นฟาบินโญอยู่ในสนามหรือว่าเซนเตอร์ตัวใดตัวหนึ่งออกไปพักก็เป็นได้นะมันก็อยู่ที่สถานการณ์นะครับผมว่า ประเด็นแรกเนี่ยสำคัญคือ มาติฟกับโกเมสต้องไม่เจ็บนะครับ ประเด็นที่สองนะที่จะพูดซึ่งมันดูเหมือนเป็นกำปั้นทุบดินนิดหน่อย และจริงๆต่อให้ฟานไดอยู่เนี่ยผมว่ามันเป็นทางแก้ ที่ต้องใช้กับระบบของลิเวอร์พูลอยู่แล้วก็คือต้องเล่นเกมรุกมากกว่าเกมรับนะครับ ถ้าลิเวอร์พูลเล่นเกมรุกมากกว่าเกมรับภาระในเกมแผงหลังเนี่ยก็จะน้อยลงนะ จะเห็นว่าลิเวอร์พูลอ่ะเกมกับเอเวอร์ตันเนี่ย พอไม่มีฟานไดเนี่ยอาจจะไม่ค่อยกล้า check line เหมือนตอนที่ฟานไดอยู่ในสนามนะ แต่ไงลิเวอร์พูลต้องปรับไปเล่นระบบนั้นให้ได้นะครับเพียงแต่อย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้ว่า ในรายของอลิซงเบเกอร์เนี่ย ยังไม่กลับมาถ้าอลิซงกลับมาเนี่ยมันจะมีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะกล้า check line มากกว่าเดิมเพราะว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยแผงหลังสังเกตว่าต้องปรับตัวในการเล่นกับอาเดียนนะ เพราะการใช้ เล่นบอลกับเท้าของอาเดียนเนี่ยสู้อลิซงไม่ได้ดังนั้นพื้นที่ ในการช่วย อาเดียนเนี่ยมันต้องใกล้ครับแล้วมันก็จะแคบลงแล้วทำให้ลิเวอร์พูลต้องเล่นแบบนี้นะมันจะทรงแบบนี้ไปอีกหลายนัดเลยดังนั้นอย่าไปโทษ โกเมสหรือว่ามาติปอย่างเดียวนะ คือมันต้องปรับตัวตามคนที่เล่นด้วยนะครับดังนั้นผมอยากรอเห็นอลิซงกลับมานะว่ามันจะลิเวอร์พูลจะเล่นได้เต็มๆรูปแบบได้แค่ไหน แต่บางครั้งนะครับก็ต้องกัดฟันนึกถึงฤดูกาลที่ เราได้รองแชมป์ภายในยุคของเบรนแดน ร็อดเจอร์นะ ตอนนี้ทางเลือกอีกอย่างคือต้องยิงให้เยอะกว่าคู่แข่งให้ได้นะครับ เพราะว่าเกมรับอะถ้าถ้ายังไม่ไม่ลงตัวเนี่ยเตรียมใจเสียประตูอย่างน้อยนัดละลูกเนี่ยบางทีต้องยิงสองยิงสามนะดังนั้นก็ต้องไปเน้นเกมรุกขึ้นจริงๆนะ หวังว่าเตียโก้ตอนนี้ยังไม่มีรายละเอียดที่ชัดเจนออกมานะว่าจะเจ็บหนักแค่ไหนแต่ว่าโดยรวมอะเกมรุกของลิเวอร์พูลยังไม่ถึงกับมีปัญหานะ พูดตรงๆตัวเลือกก็ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับหวังว่าโชต้าจะปรับตัวได้เร็วนะเกมล่าสุดก็เห็นว่าเล่นอาจจะทับกับมาเน่บ้างนะครับตำแหน่งเขาค่อนข้างทับกันนะ ต้องไปดูว่าใครจะยืนยังไงนะครับแล้วก็ จะเล่นกันยังไงต่อไปนะแต่ลิเวอร์พูลต้องมีความยืดหยุ่นแน่นอนนะครับ ในเกมรุกนะ แล้วเกมรุกนี่แหละถ้าเกมรุกดีก็มีโอกาสที่นักเตะในเกมรุกจะลงมาช่วยเกมรับ แล้วก็ปรับเข้ากับสถานการณ์นะผมยังเชื่อมั่นในตัวของเจอร์เก้น คล็อปป์นะ แม้ว่าเอ่อตอนนี้ลิเวอร์พูลมันก็เหมือนเป็นวิกฤตแรกนะ ผมว่ามันยังไม่ใช่อ่า worst case หรือว่าแบบสถานการณ์ที่ถึงว่าเลวร้ายที่สุดนะ แม้มันจะ ผมยังกลัวว่าอาจจะมีอะไรแย่กว่านี้ตามมาได้เหมือนกันแต่หวังว่าจะไม่เกิดนะหวังว่ามันจะจบนะครับแล้วก็ อย่างน้อยอ่ะถ้าแผงหลังลิเวอร์พูลยังสมบูรณ์กันได้ไปจนจบฤดูกาลเอาแค่ตอนนี้ผมว่ามันมีโอกาสที่มันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะถ้าได้ลิซงกลับมานะครับแล้วก็ อ่ามิดฟิลด์นะคงต้องช่วยมากกว่าเดิมนะครับถ้าเทียบกับตอนที่มีฟานไดอยู่นะครับก็ต้อง ปรับแก้กันไปนะ อันนี้คือจุดที่สองนะครับที่ผมพูดว่าต้องเล่นเกมรุกให้มากกว่าเกมรับนะครับ แล้วก็สามก็คือเรื่องของแผนสำรองนะ ผมว่าลิเวอร์พูลก็คงมองไว้อย่างที่พูดกันไว้ก่อนว่ามีกรณีของฟาบินโญ่เนี่ยแหละ ที่จะถอยลงมาเล่นในบางเกมเนี่ยผมว่าโอกาสเห็นนะมีอยู่แล้วยังไงเผลอๆบางเกมได้สตาร์ทเป็นตัวจริงด้วย นะครับถ้าเกิดสถานการณ์บางทีถ้ามีเฮนโดอยู่ตรงกลางเนี่ยลูกกลางอากาศก็อาจจะพอสู้กับคู่แข่งได้บ้างนะครับและเป็นเกมบางเกมก็อาจจะไม่ต้องกลัวคู่แข่งกดหรือว่าคู่แข่งไม่ใช่สไตล์ที่ จะมีเกมลุกจากลูกเตะมุมหรือลูกตั้งแต่ที่อันตรายบ่อยๆนะถ้าลิเวอร์พูลจะเก็บบอลแล้วก็ทำเกมเมื่อครองบอล หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แผนสำรองนอกจากฟาบินโญ่ก็คือตอนนี้เราเห็นแล้วว่ามี ต้องมองไปถึงเด็กมั่งนะครับไม่ว่าเซฟฟันเดนเบิร์กนะครับหรือว่า แนทฟิลิปนะที่มีประสบการณ์ในบุนเดสลีกาสองมาแล้วนะก็ยังไม่ไปไหนนะไม่ยังไม่ไม่ได้ถูก ส่งให้ทีมอื่นยืมตัวนะก็ มันก็เป็นทางเลือกที่เผื่อจะฉุกเฉินจริงๆนะ ตอนนาธาเนียลคายเนี่ยเราเห็นแล้วว่าโอ้โหตอนนั้นมีความกังวลเกิดขึ้นมากและสุดท้ายเราก็ได้เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนในทุกวันนี้นะ ถ้ามองในแง่ดีสุดๆนะเราก็หวังว่าอาจจะมีเซนเตอร์ฮาล์ฟเด็กอย่างลิสวิลเลียมนะครับที่เล่นในคาราบาวคัพนะครับ จะมีใครสักคนแจ้งเกิดขึ้นมาหรือเปล่าหรืออย่างน้อยนะ ก็มีโอกาสได้ปรับตัวหรือได้สลับเล่นในแชมเปี้ยนลีกบ้างนะครับเพื่อเก็บเลเวลนะเก็บประสบการณ์นะ ผมว่าแชมเปี้ยนลีกอะปีนี้กลุ่มของลิเวอร์พูลเนี่ย ไม่ได้ถึงกับหนักมากนะโอเคมีอาแจกกับ อาตาลันต้านะที่เป็นทีมที่แข็งแกร่งนะแต่ว่าถ้าอย่างมิทิแลนด์เนี่ยเราก็ไม่ได้ปรามาสเพียงแต่ว่า บางครั้งนะคล็อปอาจจะต้องพยายามหมุนเวียน กำลังนะครับขุมกำลังที่มีโดยเฉพาะ ต้องทำยังไงก็ได้ผมว่าคล็อปชอบพูดบ่อยๆนะเวลานักเตะคนหนึ่งบาดเจ็บแล้วนักเตะคนที่เหลือเนี่ยคล็อปคงคงจะพูดว่า ทั้ง โกเมสและมาติปเนี่ยพวกเขาจะต้องทำไงก็ได้ให้สมบูรณ์ที่สุดให้รักษาให้ทั้งคู่เนี่ยสามารถเล่นไปทั้งฤดูกาลได้ ไม่นับว่าแผนสำรองต่อมาก็คือนะครับ มกรานะ บางทีจะต้องหาทับทามไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยคือเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่นะครับ ผมว่าลิเวอร์พูลต้องมองแล้วล่ะในตอนนี้แม้แต่ ถ้าใครเป็นฟรีเอเย่นนะเอามาได้ก่อนนี่ ก็ต้องเอามาเซ็นฟรีแบบนอกตลาดเนี่ย ตามกฎมันอาจจะพอทำได้นะครับสำหรับนักเตะที่ไม่มีสังกัดนะซึ่งกวาดตามองคงจะยากลำบากน่าดูนะแต่ถ้าเดือนมกราจำเป็นต้องซื้อก็ต้องซื้อนะ ซื้อได้วันแรกก็ยิ่งดีนะเพราะว่าตัวเลือกของเราจะน้อยเกินไปนะแต่ตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็นโอกาสของดาวรุ่งนะผมว่าตอนถ้าซื้อตอนประมาณก่อนฟานไดเจ็บบางคนน่ะ นักเตะบางคนอาจจะไม่อยากมาลิเวอร์พูลครับเพราะมายังไงก็เป็นสำรองแน่นอนหรือเป็นตัวเลือกที่สามที่สี่นะแต่ตอนนี้พอฟานไดเจ็บแล้วยังไม่รู้อนาคตเป็นยังไงนะเพราะเจ็บค่อนข้างหนักนะครับ เดือนมกราคมมาอย่างน้อยใครที่จะกลับมาพิสูจน์ตัวเองอย่างเช่นคิดเล่นๆนะว่าอย่างโคเนอร์ควาดี้อย่างเงี้ยที่ ไปเติบโตแล้วเป็นเซนเตอร์ระดับทีมชาติอังกฤษจากวูฟเงี้ยที่เคยเป็นเด็กอะคาเดมี่ถ้าเราดึงตัวกลับมาได้แล้วเขาคิดว่าเขามาอย่างน้อยเขาจะได้พิสูจน์ตัวเองกับลิเวอร์พูลสัก สี่ห้า เดือนเนี่ยมันก็ผมว่ามันก็น่าจะมีนักเตะบางคนที่พร้อมจะมารับโอกาสนี้นะครับเพียงแต่ว่า liverpool ต้องมอง อย่างน้อย สองสาม เดือนเนี้ยต้องผ่านไปให้ได้นะ ซึ่งจริงช่วงที่มาติฟลงเล่นกับช่วงที่โกเมสลงเล่นฤดูกาลที่แล้ว liverpool ก็ทำผลงานได้ดีนะเพียงแต่ว่าคู่ขาของเขาเป็นฟานไดนะตอนนี้ก็เป็นโอกาสพิสูจน์ของทั้งคู่เหมือนกันนะแต่ liverpool ก็ต้องวางมองแผนสำรองไว้อย่างที่บอกนะครับ ผมว่าคล็อปก็น่าจะมองแผนสำรองไว้แล้วถ้าไม่งั้นก็จำเป็นจริงอาจจะต้องคิดถึงการ ถอยจอร์แดนเฮนเดอร์สันลงมานะเหมือนตอนฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนะครับแต่ว่าอันนั้นคงเป็นทางเลือกสุดท้ายจริงๆนะ ที่คล็อปอยากจะทำนะ สุดท้ายไม่มีอะไรมากนะครับก็คงต้องบอกว่าก็ต้องพยายามเชื่อมั่นในทีมนะบางที จะตีตนไปก่อนไข้เกินไปก็กระไรอยู่นะความจริงเข้าใจนะครับผมว่ารู้สึกนะครับว่าการเสียฟานไดนี่เป็นเรื่องใหญ่จริงๆนะของ liverpool นะ หวังว่าจะไม่มีปัญหาใหญ่อะไรตามมาอีกแล้วนะ ผมยังให้เวลาอีก อย่าเพิ่งตัดสินแค่นัดเดียวนัดข้างหน้าสองนัดข้างหน้านะผมว่าต้องให้เวลาสัก สามสี่ นัดนะนักเตะ liverpool แต่ละคนเนี่ยก็ดีกรีระดับ ทีมชาตินะครับก็ประสบการณ์ก็ไม่ใช่น้อยละ หวังว่าจะช่วยอุดรอยรั่ว ได้นะครับที่สำคัญคือ บางมุมก็ต้องพูดตรงๆว่าก็ต้องแช่งทีมอื่นนะว่าอย่าพีคเร็วนะ ให้มันเกาะกันอยู่ระดับนี้นะผมว่าสถานการณ์ของ liverpool ยังพอไปได้นะครับและการที่ดูว่า liverpool หล่นมาเป็นเต็งสองซึ่งมันก็ปกตินะต้นฤดูกาลแมนซิตี้ก็เป็นเต็งหนึ่งนะมีช่วง liverpool ได้เปรียบ liverpool ก็เป็นเต็งหนึ่งนะ ผมว่าร้านพูหรือว่ากูรูยังมองว่า liverpool ยัง มองในแง่ร้ายนะครับก็คือหล่นบางคนได้บอกว่าเห็นไหมเราหล่นมาเป็นเต็งสองแล้วฟันพอฟานไดจ์เจ็บแต่ถ้ามองในแง่ดีนะ ก็ยังมองว่าเออ liverpool ยังอยู่เต็งสองไว้ ก็แปลว่า liverpool ยังดูดีกว่าอันดับสามอันดับสี่อันดับห้าอันดับหก ถัดจากนั้นนะครับคือหมายว่าโดยภาพรวมนะเขาจะมองกันอย่างนั้นคืออย่างสเปอร์นำไปสามลูกก็ยังโดนตีเสมอแล้วเป็นเกมในบ้านด้วย liverpool มองในมุมโอเคเสมอเอเวอร์ตันไม่ดีทั้งที่น่าชนะแต่ว่าปกติเราเล่นที่กูดิสันพาร์ค สองสาม ปีที่ผ่านมาก็มักจะไปเสมอนะไม่แพ้มาเป็นสิบปีก็ส่วนใหญ่ที่กูดิสันพาร์คก็เสมอนะเราในแง่ผลการแข่งขันมันไม่ได้เลวร้ายนะครับในการเจอเอเวอร์ตันที่เหลือก็ต้องไปรักษามาตรฐานในการเจอกับทีมอื่นๆนะ และที่สำคัญก็ หวังว่าแมนซิตี้จะไม่พีคเหมือนปีที่เก็บได้ร้อยแต้มอะไรเงี้ยก็พูดตรงๆก็แช่งแมนซิตี้บ้างนะในโอกาสนี้ซึ่ง ว่า liverpool โดยภาพรวมที่หล่นมาเป็นเต็งสองมองในแง่ดีก็ยังเป็นเต็งสองนะ ก็ยังดูดีกว่าคู่แข่งรายอื่นที่ไม่อยากพูดชื่อแล้วกันเดี๋ยวจะว่าไปบลัฟเขานะแต่โดยรวมผมว่า ก็อยากให้ให้โอกาสนักเตะไปก่อนนะ ถ้าทำอะไรไม่ได้จริงๆผมว่าอย่างนั้นก็ค่อยไปลุ้นมกราเอาว่าจะซื้อใครนะครับแต่ที่เหลือตอนนี้ก็คงต้องเชื่อมั่นในคนอื่นๆนะว่าจะ ขึ้นมานะคว้าโอกาสตอนนี้นะเพราะว่าเกมที่ฟานไดหายไปเนี่ย สามสิบสี่สิบ เกมนะครับถ้ามองในทุกรายการมีโอกาสนะคนที่ขึ้นมาได้นี่ก็จะเป็นโอกาสเป็นฮีโร่นะครับ วันนี้มุมมองผมผมก็ประมาณแค่นี้นะครับ ก็ลาไปก่อนครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ